Passion to Win Podcast เพื่อนร่วมทางสู่ทุกความสำเร็จของคุณ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Passion to Win กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนยมีหัวข้อนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะคะ ในเรื่องของ พลังการเขียนด้วยมือค่ะ หลายคนเนี่ย รวมถึงตัวเนยเองนะคะ ก็มักจะสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ย การพิมพ์นะคะ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าการพิมพ์ในมือถือ แตกต่างกับการเขียนด้วยมือยังไงนะคะ แล้วมันจริงหรือไม่ที่การเขียนด้วยมือนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะจดจำนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเนยก็ไปพยายามศึกษาดูเนาะว่าไอตัวพลังของการเขียนด้วยมือเนี่ยมันช่วยเราได้จริงไหมนะคะ แล้วมันมีระบบการทำงานยังไงนะคะ ทำไมมันถึงเป็นเครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพนะคะ ก็ หลังจากที่ไปอ่านเนาะบทความต่างๆมานะคะ เราก็จะพบว่าสาเหตุนะคะของการเขียนด้วยมือที่ดีกว่าการพิมพ์อ่ะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยช่วยกระตุ้น Reticular Activating System นะคะ ในก้านสมองที่จะเป็นส่วนประสาทสัมผัสการรับรู้ทางอารมณ์นะคะ สารฮอร์โมนที่ควบคุมพวกอารมณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดพามีนนะคะ เซโรโทนินนะคะ หรืออะดรีนาลีนนะคะ ก็จะถูกหลั่งออกมานะคะ จะถูกหลั่งออกจากไอ้เจ้า Reticular Activating System นะคะ ในก้านสมองนี้เองนะคะ คราวนี้ถ้าเปรียบเสมือนการทำงานของสมองเหมือนกับรถไฟแล้วกันเนาะ คราวนี้เจ้าการทำงานเนี้ยมันก็เปรียบได้กับเหมือนเป็นห้องควบคุมแล้วก็ปฏิบัติการนะคะ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าท่าตัว Reticular Activating System เนี่ยได้รับการกระตุ้นนะคะ สมองเนี่ยจะสั่งการให้เกิดการรับรู้นะคะ ให้ตื่นตัวแล้วก็ไม่พลาดรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วสมองเนี่ยก็จะช่วยโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ และเริ่มที่จะพยายามรวบรวมข้อมูลต่างๆเข้ามาในสมองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะของการทำงานของสมองว่าทำไมนะคะการเขียนนะคะถึงได้ทรงพลังมากกว่านะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีงานศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยวอชิงตันนะคะ เขาบอกว่านักเรียนระดับประถมเนี่ยที่เขียนเรียงความด้วยมือนะคะ จะเขียนประโยคที่สมบูรณ์ได้เร็วกว่า และอ่านหนังสือได้เร็วกว่า เหตุผลก็คือการเขียนเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันช่วยปลูกฝังและเร่งความสามารถของเด็กในการขึ้นรูปตัวอักษรให้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยจดจำได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งกลไกการเคลื่อนไหวที่สลับซับซ้อนของมือเวลาที่เราเขียนหนังสือนะคะ จะกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีกว่าการพิมพ์นะคะ เพราะว่าสมองหลายส่วนนะมันต้องทำงานพร้อมกันนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เป็นเหตุที่ว่าสมมุติว่าถ้าเราพิมพ์สรุปจดเลคเชอร์นะคะ กับการเขียนด้วยมือเนี่ยนะคะ มันก็เลยมีความแตกต่างกันในเรื่องของประสิทธิภาพในการจดจำนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ การเขียนเนี่ยนะคะ มันมีประสิทธิภาพตรงที่ว่า มันจะเหมือนมันเป็นการสั่งการสมองนะคะ ในการระหว่างที่เราเขียนน่ะ สมองอ่ะเหมือนจะเริ่มกรองสิ่งที่มันไม่สำคัญออกไปโดยอัตโนมัตินะคะ ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็ว แต่อยู่ที่เราอ่ะได้ใช้เวลากับสิ่งนั้นอย่างแท้จริงมากขึ้นนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นจุดประสงค์ในเรื่องของพลังของการเขียนนั่นเอง หลายคนอย่างเวลาที่ ทำงานอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีแบบจะต้องสรุปการประชุมหรือจดเลคเชอร์นะคะ การพิมพ์เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราอ่ะเก็บเนื้อหาได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะฟัง เขาเรียกว่าเราฟังแล้วเราก็จะพิมพ์ประโยคตามที่คนพูดพูด อันนี้คือพลังของการพิมพ์ที่มันจะช่วยให้เราอ่ะเก็บเนื้อหาเก็บคำพูดทุกอย่างได้นะคะ แต่ แตกต่างกันจากการที่เราเขียนหรือว่าบันทึกด้วยมือในการจดเลคเชอร์นะคะ เพราะว่าการบันทึกด้วยมือเนี่ย มันจะต้องใช้ ทักษะแล้วก็ สติเยอะเลย อย่างเช่น สมมติว่าเราฟังปุ๊บเนี่ยนะคะ สมมติว่าโอเคในที่ประชุมพูดอะไรเงี้ย เราต้องมีการ ทำความเข้าใจเสร็จแล้วสมองเราก็จะเอามาปรับ เขียนเป็นคำในรูปแบบที่เป็นภาษาของเรานะคะ เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะเขียนได้1บรรทัดอะ สมองมันจะมีการทำงานหลายๆส่วนนะคะ ควบคู่กันไปด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้บางครั้งเรารู้สึกว่าเราพิมพ์อะ เราแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยจากที่เราประชุมมา แต่ว่าเราจะได้เนื้อหาที่เหมือนเราเป็นคนคีย์อะเข้าไปได้อย่างมากมายค่ะ แต่ว่าถ้าการเขียนเนี่ย หลังจากที่เราเขียนเสร็จนะคะ ถ้าเราปิดสมุดที่เราจดอะ เราจะพบว่าเราสามารถที่จะตอบ หรือสรุปสาระสำคัญจากการประชุมนะคะ ได้ดีกว่าการพิมพ์นั่นเองนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วนะคะ ก็ มันมี นักเขียนนะคะท่านหนึ่งนะคะ ผู้เขียนหนังสือ The Definitive Book of Handwriting Analysis นะคะ ก็คือเขาชื่อดร.มาร์คนะคะ ไซเฟอร์สนะคะ ซึ่งเป็นนักกราฟิกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ การเขียนด้วยมือนะคะ เขาบอกว่า ประโยชน์ของการเขียนด้วยมือเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย มันช่วยให้จิตใจเนี่ยสงบลงนะคะ ดร.ไซเฟอร์เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้จากการเขียนด้วยมือของตัวเอง ว่ามันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสงบลงได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ วิธีการของเขาก็คือเขาจะแบ่งเวลา 20 นาทีต่อวัน เขียนเรื่องอะไรก็ได้ เช่น ตอนเช้าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทบทวนเรื่องราวในวันนี้นะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้จิตใจเขานะคะ สงบลงแล้วก็สามารถที่จะรักษาระบบสมองไปได้ด้วยในตัวเลยนะคะ ข้อที่2นะคะ การเขียนนะคะ ช่วยประสานสมองซีกซ้าย แล้วก็สมองซีกขวาไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยทำให้เราเนี่ย ทำงานร่วมกันกับสมองซีกซ้ายนะคะ แล้วก็ซีกขวา เช่นยังไง การลงมือเขียนและการใช้ภาษานะคะ ช่วยในสมองซีกซ้ายให้ตื่นตัว ส่วนความโค้ง ความรอยหยักนะคะของตัวอักษรหรือ ศิลปะ ต่างๆนะคะ มันเกิดจากสมองซีกขวานั่นเองนะคะ ซึ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของ ความคิดในการเขียนของเรานะคะ ให้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อ3นะคะ ก็คือการเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจนะคะ สำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ในการเขียนลายมือนะคะ เป็นเครื่องมือที่จำเป็นมากๆในเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านปัญญานะคะ ซึ่งถ้าเปรียบกับเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็เช่นกันนะคะ การเขียนลายมือเนี่ยจะทำให้เราได้กลับมาพบว่าตัวเองมีเวลาที่จะ ไตร่ตรองครุ่นคิดนะคะ แล้วก็มีวิจารณญาณกับสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ และข้อที่4นะคะ ประโยชน์ของการเขียนด้วยมือเนี่ย มันจะเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆได้นะคะ การเขียนด้วยมือนะคะ มีกระบวนการความคิดและลงมือที่ช้ากว่าการพิมพ์บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดหลายเท่าตัวเลย ทำให้เราเนี่ยเหมือนจดจ่ออยู่กับตัวเอง จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราเขียนและมองเห็นภาพใหญ่ได้อย่างไม่หลุดกรอบนะคะ รวมถึงมันสามารถที่จะแตกย่อยความคิดและสิ่งที่เขียนได้อย่างกว้างขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นต้นเหตุนะคะของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าแรงบันดาลใจต่างๆมากมาย เราก็จะเห็นได้จากนักเขียนหลายๆคนนะคะ เลือกเขียนงานลงบนกระดาษก่อนพิมพ์นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ การเขียนเนี่ยจะช่วยการเพิ่มหน่วยความจำค่ะ หลายคนเนี่ยคงเป็นเหมือนกันว่าชอบเขียนเพราะว่าจำได้ดีกว่าบนการพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยจะใช้สมองหลายส่วนมากกว่าการพิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีนักจิตวิทยาหลายท่านเลยนะคะ ที่ลงความเห็นว่าการเขียนนะคะ บางสิ่งบางอย่างด้วยมือเนี่ยมีผลต่อความจำในระยะยาวของมนุษย์นะคะ นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์หลักๆเลยนะคะ ของพลังของการเขียนด้วยมือนะคะ ซึ่งก็หวังว่านะคะ episode นี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ยังรู้สึกว่า ฉันยังไม่เคยได้ลงมือเขียนอะไรเลย หรือว่าในวันวันหนึ่งอะเราเขียนอะไรน้อยมาก เพราะทุกวันนี้เราก็จะใช้แท็บเล็ตใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ต่างๆนะคะ หรือว่าการพิมพ์บนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ลองมาเปลี่ยนวิธีดูสำหรับ เรื่องที่เรารู้สึกว่าเราต้องการการโฟกัสมากๆ หรือการที่ได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญนะคะ ลองเปลี่ยนมาเป็นการเขียนด้วยมือดูนะคะ แล้วก็ลองวัดผลกับตัวเองดูนะคะ ระหว่าง 2 วิธีนะคะ การเขียนกับการพิมพ์นะคะ แล้วเราก็จะ ได้คำตอบนะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ ประสิทธิภาพนะคะ ที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราได้จากวิธีไหนนะคะ ก็หวังว่า episode นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการลงมือเขียนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ